ที่อยากจะออกมาพูดนะครับไม่ได้ไปต่อว่าหมอดูนะ นะครับไม่ได้ว่าไปต่อว่าหมอดูนะครับท่านออกมาโพสต์ออกมาพูดว่าจะเกิดสงครามใหญ่ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ท่านโพสต์ท่านพูดไปเมื่อวานจะเกิดสงครามใหญ่คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้การพูดของท่านใช้คำว่าท่านยมมาบอกนะครับท่านยมมาบอกท่านพญายมอะไรมาบอกก็ไม่รู้นะครับไม่ได้เอาตำราโหราศาสตร์มาไม่ได้เอาตำราดวงดาวโหราศาสตร์ความน่าจะเป็นหมอดูเนี่ยไม่มีใครฟันธงได้นะครับหมอดูไม่มีใครฟันธงได้ครับนอกจากดูฤกษ์ผานาทีดวงดูอะไรตามตำรานะครับหนูออกมาพูดได้อย่างไรลูกนะครับหนูออกมาพูดว่าจะเกิดสงครามใหญ่ภายในวันสองวันนี้หนูไปเดาถูกตอนที่วันที่ที่เขาจะสึกพระอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับมันดูผิดบ้างดูถูกบ้างนะครับแต่ตรงไหนดูถูกคนไปเชื่อถือหนูนะครับคนว่าโอ้ยไอหมอคนนี้ดูแม่นเหลือเกินนะครับอีหมอคนนี้ดูแม่นหนูพูดว่าเกิดสองวันนี้นี่หนึ่งวันผ่านไปมันยังไม่เกิดสงครามใหญ่นะลูก ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่เกิดหนูจะรับผิดชอบยังไงหนูจะรับผิดชอบยังไงลูกถามว่าหนูจะรับผิดชอบอย่างไรหนูพูดคนมีความเชื่อถือหนูหนูมีแฟนคลับคนติดตามคนบ้านนอกบ้านดอนเขาก็ไม่ค่อยมีความรู้เขาก็เชื่อมดเชื่อหมอสุขภาพจิตเขาเสียบางคนจะจัดงานแต่งงานบวชงานอะไรเขาก็ไม่กล้าจัดต้องยกเลิกงานไปก่อนความสูญเสียเกิดขึ้นนะครับหนูไปพูดได้อย่างไรผมไม่เข้าใจ นะครับถ้าเดาผิดแล้วเนี่ย หนูรับผิดชอบไหมหนูอย่าทำอย่างนี้อีกนะลูกนะ อย่าทำอย่างนี้อีกนะครับอย่าออกมาพูดมั่นหน้าว่าจะเกิดสงครามใหญ่ ครั้งที่แล้วชาวบ้านเจ็บล้มตายไปทหารเสียชีวิตไปได้รับบาดเจ็บเท่าไหร่หนูบอกว่ามันจะหนักกว่านั้นอีกถ้าหนูพูดอย่างนี้อีกจะต้องแนะนำให้ชาวบ้านไปแจ้งความนะครับว่าหนูเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แม้หนูจะเป็นหมอดูก็จริงนะครับ จะต้องแนะนำให้ชาวบ้านไปแจ้งความดำเนินคดีต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าหนูเป็นคนที่นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หนูจะหลุดจะติดอยู่ที่ศาลท่านจะตัดสินแต่หนูเหนื่อยแน่ในการถูกดำเนินคดีอาญาเพราะนั้นอย่าทำอีกนะลูก ใช้หลักเกณฑ์หน่อยนะครับมันพายกระซิบมันจะจิตสัมผัสอะไรก็ไม่รู้นะครับต้องใช้คำว่าตามตำราพูดเพ้อเจ้อผมว่านะครับผมว่าถ้าส่วนตัวผมมองว่ามันจะเพี้ยนเพี้ยนนะจะเพี้ยนเพี้ยนนะนะครับไม่ได้ลูกคนมันตกใจไงคนเชื่อถือหนูเยอะนะครับคนเชื่อถือหนูเยอะผมก็ไม่ใช่ไป หนูเอาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากเลิกผานาทีที่เขาวางดวงเมืองอะไรนะครับผมก็จิตสัมผัสได้นะครับผมก็แอบอ้างได้ว่าจิตสัมผัสเพราะเที่ยวที่แล้วผมก็พูดไปว่าอยู่ระหว่างพักรบเนี่ยจีนกำลังโกรธเขมรอยู่ให้รัฐบาลไทยสั่งซื้อ พี เอส แอล ศูนย์สาม เลยทำไมต้องไปซื้อไอ้ พี เอส แอล ศูนย์สาม จากจีนเขาเรียกว่าเกลือจิ้มเกลือทั้งๆที่เรามีเครื่องบิน รบ เอฟ สิบหก Gripen เราเหนือเขาอยู่แล้วแต่เวลาเขาเอา พี เอ แอล ศูนย์สาม ยิงใส่เราเราจะได้ยิงมาห้าลูกมันเหลือห้าลูกเหลือห้า ห้าคันนะครับห้าลูกก็ห้ารวมห้าสิบลูกคันละสิบลูกเราซื้อแม่นห้าสิบคันเลยแล้วยิงใส่มันหมดทั้งห้าสิบคันผมก็พูดไปปรากฏหวยแม่นออกห้าศูนย์โหนลักยิ้มเอาไปโพสต์ผมก็โหนลักยิ้มส่งข่าวมาบอกผมว่าอาอาพูดว่าสั่งซื้อจรวด พี เอ แอล ศูนย์สาม จากจีนเลยห้าสิบแล้วก็ยิงใส่บ้ายฮุนเซนมาเลยห้าสิบเลยคนถูกหวยกันเยอะแยะหมดโหนลักยิ้มบอกประมาณ สี่พัน คนเจ้ามือเจ๊งเจ้ามือเกลียดผมชิบหายแล้วละมั้งนะครับผมไม่ใช่พ่อมดหมอผีไม่ใช่หมอปลายพายกระซิบ ไม่ใช่เรวัตพายกระซิบ หรือยมทูตมาบอกผมอะนะฮะ ท่านฟุกถูกกันเองนะครับเตือนด้วยความหวังดีนะหมอหมอหมอ หมอปลายพายกระซิบนะหนูอย่าไปพูดว่าอีกวันสองวันภายในสองวันจะเกิดสงครามใหญ่ เวรกรรมลูกเวรกรรมนะ นี่มันผ่านไปวันแล้วเหลืออีกไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ เหลืออ่ะ เหลืออีกเก้าชั่วโมง นะครับรวมเป็นสองวันที่หนูบอกแล้วถ้ามันไม่เกิดสงครามใหญ่ล่ะหนูรับผิดชอบอย่างไงรับผิดชอบไหวไหมชาวบ้านเขาขวัญเสียเขาจิตวิตกเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะสงครามครั้งนี้แม้จะเกิดขึ้นเพียงเวลาไม่กี่วันชาวบ้านต้องอพยพเป็นแสน ญาติพี่น้องประชาชนพลเรือนที่ บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตแพทย์พยาบาล ไม่มีกระจิตกระใจที่จะรักษาพยาบาลเพราะเขมรมันไร้มนุษยธรรม ยิงใส่โรงพยาบาลยิงใส่บ้านเรือนประชาชน โดนเด็กเสียชีวิต บาง ครอบครัวเมีย แม่ลูกสามคนเสียชีวิตเลย หนูต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะครับถ้าหนูมีท่านยมจริงมาบอกจริงนะหนูบอกสิไอ้ฮุนเซนมันจะตายเมื่อไหร่ หนูออกมาพูดคลิป ได้ยินผมพูดแล้วเนี่ย หนูถามท่านยมคุณสิพญายมคุณนะ นะครับ ว่าไอ้ฮุนเซนจะตายเมื่อไหร่ เออจะถูกใจชาวบ้านนะครับแล้วเขาจะรอดูว่าไอ้ฮุนเซนมันจะตายจริงหรือเปล่าตามที่หนูพูดหรือเปล่าไม่ได้พูดไปเรื่อยไม่ได้ลูก คนมันแตกตื่นนะ คนมันแตกตื่น ผมเองก็ไม่ได้ผมใช้ประเมินสถานการณ์จากประสบการณ์ในการรับราชการของมาสี่สิบสองปี เคยทำหน้าที่ผู้บัญชาการสันติบาล มานะครับปีหนึ่ง ผมก็ประเมินสถานการณ์ประกอบกับการข่าว หาการข่าวด้วย จากพรรคพวกเขมร ถามน้องๆทหาร นะครับลูกชายผม เตรียมทหารรุ่นสามสิบห้าเขาก็มีเพื่อนเป็นนายพลแล้วตอนนี้นะครับ ลูกก็หาข่าว ส่งมาให้ผม คนที่หนึ่งจบเตรียมทหารรุ่นสามสิบห้านะครับรุ่นเขาเร็วๆก็จะเป็นพันเอกพิเศษเป็นผู้การกรมกันแล้วครับ คนที่สองก็รุ่นสี่สิบ เขาก็ส่งข่าวมาให้ผมผมจะพูดอะไรก็ต้องมีหลักมีเกณฑ์มีการข่าว ไม่ใช่มันปากแล้วก็พูดไปเรื่อยนะครับ มันปากแล้วพูดไปเรื่อยไม่ได้หนูแก้ไขนะลูกนะผมไม่ได้รังเกียจอะไรหนูรักก็เมตตาลูกก็เป็นช่องทางทำมาหากินหนูแล้วล่ะนะฮะแต่ว่า อย่าไปพูดให้ชาวบ้านเขาตื่นตระหนก หนูดูไอ้โหนลักยิ้มสิ ผมถามว่ามันจะเกิดอะไรวะไอ้หนูมึงดูเลขผานาทีดวงเมืองที่มันก็บอกอย่างนี้อย่างนี้ผมยังไม่มาบอกต่อเลยครับผมกลัวประชาชนจะตกใจ นะครับ กลัวประชาชนจะตกใจมันก็ไม่ได้ไปฟันธงนะครับว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเออถ้าจะเป็นหมอดูก็ดู อย่าง ไอ้หมอลักโหนลักยิ้มอะนะครับ คนฟังหนูเขาก็ไม่เครียดนะลูกนะ ตอนนี้หนูเหลือเก้าชั่วโมงครึ่งเนี่ยเก้าชั่วโมงครึ่งถ้าไม่ตรงนะนะมึงเอากระปี๊บครอบหัวเถอะนะครับ ใช่ไหมลูก ถ้ามันหนูบอกอีกสองวันจะเกิดสงครามใหญ่บึ้มบั้มหนักยิ่งกว่าเก่าอีกนะครับอีเก่าก็ชิบหายกันแย่แล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอีกเก้าชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันไม่เกิดสงครามไม่เกิดการปะทะไม่เกิดสงครามจริงอย่างที่หนูทำนายก็ต้องกลายเป็นหมอปลายควายกระซิบแล้วนะครับไม่ได้ลูกหนูต้องเปลี่ยนนะลูกนะหนูยังเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะครับผมกลัวชาวบ้านบ้านนอกเขาตกใจไง คนจะเข้าบ้านหน่อยจะไปดูไก่ที่ขังไว้ไปเลี้ยงหมูเกี่ยวหญ้าให้ควายเข้าไว้เขาตอนนี้แม่ต้องเกี่ยวหญ้าสำรองเข้าไว้นะครับ ปกติเนี่ยเอาหญ้าสดเข้าไว้ต้องเกี่ยวหญ้าแห้งไปสำรองสำรองสำรองนะครับหญ้าแถวบ้านเนี่ยสำรองเข้าไว้นะครับแล้วไปกองให้มันเอียงเอียงกันครับ ท่านเวลากองที่ข้างข้อควายเนี่ยเอากองหญ้าไปหญ้าแห้งเนี่ยเอาฟางก็ได้ครับทางทางบ้านผมพนมเศษนครสวรรค์เนี่ยเอา เอาฟางนี้ครับให้มันกินดึงไปครับมันจะได้ไม่อดตายครับน้ำท่าอะไรก็เตรียม เข้าไว้นะครับเวลาเราไม่อยู่เราต้องไปอยู่ศูนย์อพยพมันไม่มีใครมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้เราไง นะครับ ผมไม่ได้อยากจะไปว่า หนูลักนะเด็กนะครับแต่แต่สอนแต่ผมเห็นคนแตกตื่นกันไง คนแตกตื่นเพราะเขาเชื่อหนูอะลูก